สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HarpyNest และทุกท่านก็กับดิฉันฮอตอีกเช่นเคยนะจ๊ะ คลิปนี้เรากลับมาในเกม onmyoji The Card Game อีกแล้ว เพราะว่า มีผู้ชมเข้ามาถามนะคะในคลิปของฮอตคลิปแรกที่เป็นเกมการ์ดเลยว่ามีวิธีเก็บเงินยังไงเนาะในเกมนี้ เพราะว่าไอคลิปที่เราที่ฮอตทำเป็นคลิปเปิดแพ็กการ์ดใช่ไหมมันก็มีจำนวนเงินที่ถือว่าค่อนข้างเยอะ น่าจะประมาณ 500,000 กว่าใช่ไหมที่ฮอตเก็บไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีการเก็บตังค์นะคะในเกมนี้ว่า เก็บอย่างไรให้ได้เยอะขนาดนั้นเนาะก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยจ้ะ วิธีเก็บเงินหลักๆของเกมนี้นะคะ ถ้าให้พูดพื้นฐานก็คืออดทน <laughs> เพราะว่า เกมนี้มันก็ไม่ได้ให้เงินเรามาเยอะทีเดียวเนาะถ้าเรารู้จักอดทนแล้วก็ค่อยๆเก็บทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะคะในตอนท้าย ซึ่งไอ้เงินที่ฮอตเก็บมาเป็นจำนวนเยอะขนาดนั้นนะฮอตไม่ได้เติมพาสไม่ได้เติมเกมเลยนะไอ้หลักแสนขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าทำไงถึงได้หลักแสนขนาดนั้นเนาะ เริ่มข้อ1กันเลยค่ะ เมื่อเราเริ่มเล่นเกมนี้นะสิ่งแรกให้ไปเคลียร์ story ก็คือขึ้นไปข้างบนเห็นไหม story ตรงนี้มันก็จะมีเนื้อเรื่องในเกมต่างๆเนาะตอนนี้มันก็มี2 section นะคะถือว่าก็เยอะแล้วก็ถ้าเราเล่นจบในด่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เงินมาด้วยเนาะ ก็พยายามเคลียร์ให้หมดก่อนจะไปเล่นโหมดอื่นๆเพราะว่าตรงนี้มันก็ให้เงินที่ให้เราตั้งตัวได้ในขั้นแรกๆนะคะอาจจะยากหน่อยเพราะว่าพวกเนื้อเรื่องพวกนี้มันจะมี skill พิเศษหน่อยพวกตัวละครมันจะโกงมากๆก็ลองหาดูใน YouTube หรือว่าหา community ในกลุ่ม Facebook เนาะก็จะมี onmyoji เกมการ์ดไทยแลนด์อยู่นะคะก็จะมีคนมาคอยช่วยเคลียร์เรื่องพวกนี้ได้เนาะ นี่ก็เป็นข้อแรกที่เราจะต้องมาเคลียร์นะคะถือว่าได้เงินมาเยอะอยู่นะ ข้อ 2 ต่อไปเห็น mission ตรงนี้ไหม ติ๊กเข้าไป mission ตรงนี้ก็คือจะเป็น quest ประจำวันนะคะมีทั้ง quest ประจำวันแล้วก็ Special Quest แล้วก็มี Beginner Trail ตรงนี้เดี๋ยวอธิบายทีละอย่างเนาะขอรวบเป็นข้อเดียวกัน Today Quest ก็ชื่อก็บอกตรงๆเลยก็คือ Quest ประจำวันนะคะก็จะมี Quest มาให้เราทำในทุกๆวันเลยมันก็จะมี Quest ที่ต่างกันไปเช่นชนะ PVP ใช้การ์ด Combat ให้ครบใช้การ์ด Spell ให้ครบ ใช้ชิกิมิตามเผ่าใช้ ความสามารถนั้นความสามารถนี้อะไรเงี้ยคือเยอะมากก็สามารถ refresh quest ได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดเราแบบรู้สึกว่าเอ้ย quest นี้มันยากไปอย่างสมมติต้องชนะ PVP อย่างเงี้ยบางคนขี้เกียจชนะ PVP ใช่ปะไม่อยากไปตบใครเงี้ยก็ลอง refresh มันก็จะให้ quest ที่ง่ายขึ้นก็จะกลายเป็น quest เคลียร์ spell card แทนเคลียร์ combat card แทนอะไรพวกนี้เนาะก็พยายามมาเคลียร์ทุกๆวันนะคะจะเห็นว่าได้เงินเกือบหลักหมื่นแต่ถ้าเป็น quest PVP เงี้ยมันจะได้เงินหมื่นเลยนะเนาะก็พยายามเคลียร์ให้ครบทุกๆวันนะคะ ต่อไป Special Quest ตรงนี้ถ้าฮอตจำไม่ผิดน่าจะเป็น Quest สำหรับ Newbie หรือ Starter ที่มาเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนาะก็จะมี Quest พิเศษอาจจะไปทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายให้ครบอะไรพวกนี้ก็จะได้เงินมาแต่ตรงนี้ฮอตไม่มีแล้วเพราะว่าฮอตก็เล่นมานานแล้วเนาะ นะคะต่อไป Beginner Trial ก็คล้ายๆพวก Tutorial อะไรพวกนี้เนาะก็จะเป็นการสอนเล่นการ์ดเห็นไหมว่ามันก็จะมี เทคนิค keyword ในเกมนี้ว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะคะจนถึงณปัจจุบันนี้ก็สามารถมาเรียนรู้แล้วก็เล่นนะคะให้ครบเห็นไหมมันจะสอนตั้งแต่ Basic Combat Defeat Shield Field อะไรเงี้ยคือสอนหมดเลยแล้วก็มาอ่านได้เนาะอย่างที่บอกตรงนี้นะคะมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็จริงแต่ว่าเขาใช้คำศัพท์ไม่ยากแล้วก็มีภาพประกอบเนาะมันก็จะดูง่ายหน่อยนะคะใครที่มาเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้เนาะมาอ่านตรงนี้ไว้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็ได้เงินเหมือนกัน มาอันนี้ยังข้อ2อยู่นะก็เยอะแล้วใช่ไหมต่อไป ส่วนที่3นะคะ เห็นตลาดใหญ่ๆตรงนี้ไหมมันจะเป็นคล้ายทางเข้าเมืองเรียกว่าโชเทนไกนะคะถ้าอ่านไม่ผิดเนาะ โชเทนไกก็คือเหมือนเป็นแบบตลาดแล้วก็มันเป็นที่ที่เราสามารถ สร้างของต่างๆสร้าง Facility สร้างบ้านสร้างเมืองตลาดเห็นบ้านนี้เขาก็สร้างไประดับหนึ่ง ส่วนนี้มันจะไม่ได้เงินมาตรงๆเนาะแต่ว่ามันจะมี NPC เห็นไหมให้เราแบบเล่นไปสู้กับพวกนางนี้ก็จะให้เราเลือกเด็กเข้าไปสู้เนาะ ตรงนี้มันจะได้เป็นเศษ talisman นะคะ talisman ก็สำคัญในเกมนี้ก็คือเป็นเศษที่เอาไป craft การ์ดเนาะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่จำเป็นในเกมนี้ก็พยายามมาเคลียร์ทุกวันเนาะตรงนี้ก็จะ refresh ประจำวันเหมือนกันสู้ได้ประมาณ2ตัวแล้วก็ถ้าอยากสู้เพิ่มก็เห็นไหมมันจะมีเพื่อนมาเดินเที่ยวในตลาดเราเราก็ไป visit นะคะหรือไปเยี่ยมชมตลาดเขาได้เหมือนกัน มันก็จะมีบางทีก็จะมี NPC มาให้เราสู้เหมือนกัน เขาน่าจะเคลียร์หมดแล้วแต่มันจะไม่ได้เป็น talisman แล้วมันจะได้เป็นแค่ค่า คล้ายๆเพิ่มพันธมิตรกับเพื่อนค่าเพิ่มประสบการณ์เนาะ ความสนิทอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นส่วนที่ต้องมาเคลียร์ทุกวันนะคะ ต่อไป ส่วนที่4ตรงนี้จะเป็น main point ที่ใหญ่นิดนึงสังเกตนะคะบริเวณด้านขวามือตรงนี้เห็นไหมมันมีอยู่4โหมดตรงนี้ขอเรียกว่าเป็น4จตุรเทพที่ต้องมาเล่นแล้วได้ตังค์ <laughs> ก็คือเห็นไหมมี Rank Match Player Match เฮียคู่บุญหรือเฮียคู่บันเชสนะคะอ่านผิดก็ขอโทษนะคะแล้วก็มีSeal Deck นะคะเลื่อนเยอะไปหน่อย4จตุรเทพตรงนี้ก็คือมันจะได้เงินแทบหมดเลยเดี๋ยวเขาจะอธิบายทีละจุด Rank Match ก็คือไปลง rank ง่ายๆเนาะ Rank Match ก็คือการไต่เพื่อขึ้นระดับ rank ไปเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็จะมี rank นะคะตามนี้เลย การชนะ Rank Match นะคะ3รอบจะได้เงินมาประมาณ 1,000 เหรียญนะคะ ก็เหนื่อยตรงที่มันต้องชนะแหละ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ควบไปกับ normal match เหมือนกันก็คือ normal match ก็คือไปเล่นธรรมดานะคะตบคนอื่นเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มีเพิ่มแรงอะไรตัวนี้ก็ได้เงินเหมือนกันชนะ3รอบเหมือนกันเนาะ เสร็จ seal deck ก็จะคล้ายๆแบบเหมือนเราไปลง PVP อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แต่มันจะมี choice มาให้เราเลือกเดี๋ยวลงให้ดูเลยแล้วกันอ่ะ เมื่อเรากดเข้าไปใช่ไหมใช้ตั๋วหรือว่าใช้เงิน เห็นไหมว่ามันจะมีให้เราเลือกตัวละครเนาะซึ่งเขาสุ่มมา มันจะพิเศษตรงที่ว่าบางตัวมันจะมีการ์ด SSR ให้เราเลือกใช้ซึ่งมันจะขึ้นมาบอกอันนี้ยังไม่มีใช่ไหมเราก็พยายาม จับคู่ตัวละครที่มันเข้ากันนะคะ เพราะว่าเราจะจัดทีมได้ทั้งหมด2เซตทีมเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกดีๆ ไม่งั้นเนี่ยทีมจะมั่วไปหมดนะคะ เห็นไหมแต่ละครั้งก็คือมันจะมีให้เลือกเป็นแถวเห็นไหมตรงนี้ หลวงพี่มันมี SSR มาใช่ปะเราก็เลือกแถวนี้มันก็จะไปแถวของหลวงพี่ปุ๊บเห็นไหมแล้วก็เลือกได้ ตรงนี้เขาจะยังไม่เจาะลึกมากนะแค่บอกว่าตรงเนี้ย มันได้เงินแล้วก็มันได้การ์ดแพ็กการ์ดด้วยเนาะแต่ตรงเนี้ยก็ต้องใช้ดวงแล้วก็การเลือกทีมที่ดีในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่า มันจะยากถ้าเราอยากได้ของดีๆเนี่ยมันต้องชนะถึง 12 win streak เลยก็คือชนะ 12 ตารวดมันจะได้รางวัลสุดท้ายที่ค่อนข้าง ดีเนาะ ก็ใครสนใจก็เข้าลองเล่นดูกันได้เนาะก็ไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่ <laughs> เพราะมันยากเนาะอย่างที่บอก ตรงนี้ก็ประมาณนี้เห็นไหมพอช่วงสุดท้ายเราก็สามารถ สลับตัวละครแล้วก็เพื่อจัดเซตทีมอะไรอย่างนี้เนาะมาเดี๋ยวฮอต อธิบายแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะหมดคร่าวๆตรงนี้ ส่วนต่อไปยังอยู่ข้อที่ 4 แต่เป็น section สุดท้ายคือ Hyakuban Chase นะคะตรงนี้มันก็คือโหมด Chase ในรูปแบบของเกมการ์ดตรงนี้เนาะ ก็เล่นน่าจะชนะ 3 ตาได้เงินเหมือนกันนะตรงนี้ฮอตไม่แน่ใจแต่ ฮอตค่อนข้างเล่นบทนี้เยอะเนาะเล่นไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ยากมากนะคะตรงนี้มันจะค่อนข้างฉีกไปจากเกมการ์ด ปกตินิดนึงถ้าใครสนใจก็มาคอมเมนต์ไว้ฮอตจะทำโหมด Hyakuban Chase ตรงนี้แยกคลิปต่างหากหนึ่งเนาะเพราะว่ารายละเอียดความสามารถชิกิมิมันจะแบบเปลี่ยนไปเลยเนาะไม่เหมือนใน ตัวการ์ดปกตินะคะ อ๋อแล้วลืมพ่วงนิดนึง แหมลืมด้านบนไปได้ไงเนี่ยโหมดที่แบบยอดฮิตเห็นใครดันตรงนี้ไหมบนยอดตึกตรงนี้ ใครดันตรงนี้ก็บางนานๆทีเขาจะมีให้เข้ามาเล่นฟรีเนาะเขาก็จะประกาศในเพจแล้วก็ในเกมว่ามีเปิดเล่นฟรีอะไรอย่างนี้ตรงนี้เล่นไปครบเหมือนกับตะลุยด่าน dungeon อะไรเงี้ยมันก็ได้เงินเหมือนกันนะคะก็ มาเล่นตอนที่มันเปิดให้เล่นฟรีแล้วกันเนาะจะไม่เสียเงินหรือว่าเสียคัมภีร์นะคะประมาณนี้ มาข้อ4คือเยอะเลยเพราะว่ามันค่อนข้างเกาะกลุ่มเดียวกันก็คือค่อนข้างที่จะต้อง PVP ให้ชนะอะไรแบบนี้เขาเลยจับรวบเป็นโหมดเดียวกันเนาะ ต่อไป 5 ข้อ 5 แล้วนะ <laughs> ยาวอยู่เลยยังข้อ 5 เลยเนี่ย ก็คือในส่วนของอีเวนท์ทั่วไปเลยเห็นไหมตอนนี้มันก็จะมี ไม่ค่อยเยอะแหละ <laughs> ก็จะมีนิดๆหน่อยๆก็แต่เราก็พยายามมาเล่นให้ครบเพราะว่าการแลกรางวัลในอีเวนต์ปัจจุบันอะไรพวกนี้มันจะเป็นค่อนข้าง limited เนาะไม่ได้วนมาอีกรอบบ่อยนะ ก็จะเป็นเคลียร์รอบทั่วไปเลยค่ะเห็นไหมชนะใครดันแมตช์ rank อีเวนต์ rank mode normal match อะไรอย่างนี้ก็คือนับหมดเลยนะคะเขาก็จะนับรอบแล้วก็ได้ตั๋วอะไรพวกนี้แค่ไป redeem ของตรงนี้นะคะก็จะไม่ได้เงินตรงๆหรอก แต่ก็จะเป็นแลกแพ็กการ์ด กรอบรูปอะไรพวกนี้มันก็ limited เนาะ ให้พยายามมาเล่นให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้แล้วก็มาแลกของกันได้ง่ายๆเลยจ้ะ ต่อไปสุดท้ายแล้ว <laughs> รากยาวมาถึงข้อสุดท้าย ก็คือในส่วนของแพ็กการ์ดนั่นแหละ การซื้อแพ็กการ์ดนะคะเขาก็จะมีลดราคาประจำวันเห็นไหม ในการซื้อ 1 แพ็กกับ 2 แพ็กเขาจะมี Daily Discount ก็คือลดราคาประจำวันนะคะ จาก 1 แพ็กเนี่ยราคาเต็มมัน 12,000 ใช่ไหมก็เหลือลดที่ 9,600 2 แพ็กจาก 24,000 ก็เหลือแค่ 19,000 เห็นไหมตรงนี้ ถ้าใครเป็นสายประหยัดอย่างฮอตอย่างเงี้ย ถึงเขาจะซื้อแบบทีเดียวรวดที่ฮอตทำคลิปโชว์ แต่ว่าใน วันถัดๆไปอย่างเงี้ยฮอตก็มาซื้อแค่ 1 แพ็คหรือว่า 2 แพ็คมันก็ช่วยเรา save ตังค์ได้ในระดับหนึ่งเนาะ ถ้าใครอยากประหยัดก็ซื้อแค่ 1 แพ็ค2 แพ็คอย่างเงี้ย มันก็ช่วยเรา save เงินได้ เพราะในขั้นสุดท้ายเราก็มีการ์ดที่เยอะขึ้นอยู่ดีเนาะ ถ้าเราซื้อดองดองทุกๆวัน และข้อสำคัญที่ทำไงถึงจะมีเงินดองได้ขนาดนั้น เราจะต้องรู้เวลาที่เราจะต้องหยุด ซื้อแพ็กการ์ดนะคะ เวลาไหนที่เราจะต้องหยุด นั่นก็คือเราต้องติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาค่ะ ติดตามข่าวสารอะไรได้จากทั้งในเพจ Official ของ onmyoji The Card Game หรือแม้แต่กระทั่งใน Community ที่ฮอตบอกคือเรื่องของ กลุ่มคนไทยเล่นเกมการ์ดอะไรพวกนี้เนาะ ถ้าอย่างเป็นกลุ่มคนไทยเนี่ยเขาจะมี leak หรือว่าข่าวหลุดมาเลยตั้งแต่ประมาณ 2 เดือนก่อนที่แพ็คใหม่จะเข้า ทีเนี้ยพอเรารู้ตัวแล้วว่าแพ็คใหม่มันจะเข้าถึงเดือนหรือ2เดือนเนี่ย ถ้าเป็น Official เขาจะปล่อยประกาศประมาณ 1 เดือนเนาะ ก็มีเวลาให้เราดองเงิน พอเรารู้อย่างนี้แล้วทีเนี้ยเราต้องหยุดแล้วค่ะ หยุดในการซื้อแพ็คการ์ดปัจจุบันเนาะ ก็คือเรียกง่ายว่าเป็นแพ็คเก่าไปแล้ว อย่างสมมติแพ็คใหม่เนี่ยมันเป็น Flowers in Slumber ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแพ็คก่อนหน้าที่เป็นในอดีตก็คือ Good or Evil เนี่ย สมมติเราซื้อแพ็คนี้อยู่เนี่ย เราต้องหยุด เพื่อที่จะดองรอแพ็คใหม่นี้เข้ามาแล้ว เพราะว่า อย่างที่ฮอตบอกไว้คือ meta ใหม่ๆ พวกตัวโกงๆมันก็จะอยู่ในแพ็คการ์ดใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นซื้อแพ็คปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่คุ้มแล้ว เราต้องหยุดเพื่อดองเงินไปซื้อแพ็คใหม่นะคะ อะไรที่มาใหม่โกงเสมอ <laughs> จำไว้ในทุกเกมกาชานะคะ เพราะฉะนั้นการหยุดซื้อแพ็คการ์ดเก่าเนี่ยทำให้เรามีเงินดองดองดองได้ล่วงหน้าถึง 1 เดือนหรือ 2 เดือนเนาะ ถ้าเราติดตามข่าวสารนะคะ แล้วพอแพ็คการ์ดเข้าใหม่มาเนี่ย เราก็จะมีเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ เป็นแสนเป็นล้านในการ ซื้อแพ็คใหม่ทีเดียวเป็น 25 แพ็คเหมือนที่เขาซื้อให้ดูเนาะแล้วก็จะได้การ์ดใหม่ๆมาเล่นทีเดียวไม่ต้องซื้อทีละวัน2วันเหมือนที่เราดองอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะในการติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะ มาและนี่ก็คือเทคนิคเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับต่างๆที่เขา ได้ขวนขวายเล่นมาตั้งแต่แรกเนาะก็จนมาเป็นวิธีที่เขาเก็บตังค์แล้วก็ใช้ในทุกๆวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคในการเก็บเงินแล้วก็มีเงินนะคะในการไปซื้อแพ็กการ์ดต่างๆได้แพ็กการ์ดใหม่ๆมาเล่นในปัจจุบันนี้เนาะจะได้ตาม แพ็กปัจจุบันทันนะคะ meta ปัจจุบันทันอะไรแบบนี้แล้วหวังว่าจะมีความสุขกับการเล่นเกมการ์ดนะจ๊ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HarpyNest จะเป็นกำลังใจให้ฮอตมากๆเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละจ้าไปละสวัสดีจ้า